สวัสดีจ้าวันนี้พามาดูบ่อเกลือครับหมู่บ้านบ่อเกลือนี่อะไรหมู่บ้านบ่อเกลือไหมน้าอุ้ม ไปครับ แถวนี้มีอะไร เข้ารูไหนไม่รู้นะ มีเซเว่นด้วย
สิบโมงครึ่ง ทางดีทางดีมีเซเว่น
กินข้าวเลยไหม มีแถวนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่หมู่บ้านบ่อเกลือ
อ๋อที่ที่วัดหมานะ
เดี๋ยวเราก็ออกไปเลี้ยวซ้ายใช่ไหมออกไปขึ้นซ้าย
ใช่อีก
ออกสู่ครัวทางนู้น
สองสามชั่วโมงอ่ะ
กินข้าวเขาจะต้องกินข้าวด้วยอ่ะ
มันมี ที่ระหว่างทางผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ระหว่างทางมีที่กินหรือเปล่า
เออ จำไม่ได้แต่ว่านะคิดว่าน่าจะมีอยู่
หาก๋วยเตี๋ยววิวสวยๆกินก๋วยเตี๋ยว
เออ ไป มีอยู่นะก๋วยเตี๋ยวพวกก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมทางห้อยเขา ริมเขา ไปดูบ้านบ้านบ่อเกลือครับ นี่นี่ใช่ไหมไม้จุดไฟที่ลุงเขาบอกอะ
ใช่
อ๋อเนี่ยไงบ่อเกลือโบราณ อืม เกลือโบราณ ตรงตรงตรงนี้ก็มีให้ดูแค่ signature บ่อเกลือเนี่ย แต่นี่เขาดูวิธีการทำได้เลยนะ นี่ไงน้ำ อืม ห้ามขึ้นเหยียบปากบ่อ
ได้รู้บ้างได้รู้บ้าง
โอ้ อืม บุคคลภายนอกห้ามขึ้น มีร้านค้า ปิ้งปิ้ง นะ <laughs> ที่ผมบอกไว้ <laughs> อืม คนเยอะ
เราแต่สะกิดก็รู้กันแล้ว
อืม
คือเรื่องอะไร
นี่
เดี๋ยวตลกก็ไปอย่างนี้
<laughs> อ่ะไปหมู่บ้านบ่อเกลือ อะไรนะเก่งเนี่ย ถั่วนะอ้าวลองท้องก่อน เราเข้าไปดูข้างในไหมไป
อ้าวพ่อก็จะ ก็จะทำมาหากิน
อืม
เข้าไปดิฮะ
ได้เลยครับอ๋อเข้าได้เลยครับ อืม โอ้
ใช่กองแค่
อืมวิวสวย อืม ลงไปไหน อ๋อนู่นไง อืม ดูมุมกัน มาละ จัดให้คุ้ม พามาดู หมู่บ้านบ่อเกลือเกลือโบราณ โอเค ไปครับ เห็นแล้วครับบ่อเกลือโบราณจบที่นี่บ่อเกลือ bye bye